สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยเรามองว่ามีลุ้นขึ้นทดสอบแนวต้านนะคะแถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ก่อน แล้วถ้ายืนได้นะคะ อย่างมั่นคงเนี่ยก็จะไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราให้กรอบ หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามห้าศูนย์ นะคะ มองปัจจัยหนุนนะคะ มาจากหนึ่งก็คือเรื่องของหุ้นกลุ่มพลังงานที่น่าจะได้อานิสงส์จากการดีดตัวของราคาน้ำมันในตลาดโลกต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้เวสเท็กซัสเนี่ยก็ดีดตัวอีกต่อเนื่องอีก หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้า เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ เป็นผลมาจากเรื่องของการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์นะคะ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ออกมาลดลงนะคะ เจ็ดจุดสี่ ล้านบาร์เรลนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์ในตลาดคาดการณ์กันประมาณสักสาม ล้านบาร์เรลนะคะ ก็ถือว่า มีอานิสงส์ในเชิงบวกของหุ้นกลุ่มพลังงานซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่บ้านเรานะคะ ประกอบกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการลุ้น ตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจฉบับใหม่ของสหรัฐนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ใน process ของการเจรจากันนะคะ ในระหว่างตัวทำเนียบขาวแล้วก็ตัวพรรคเดโมแครตนะคะ ก็คิดว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยคุยกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็คงจะมีการรีบอนุมัติกันในสัปดาห์หน้านะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความคาดหวังของตลาดต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจฉบับใหม่นะคะ ที่จะออกมาของประเทศหลักนะคะ อย่างสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เป็นสองปัจจัยที่เรามองว่าน่าจะหนุน sentiment ในเชิงบวกได้ แต่ว่า upside เนี่ยเรายังมองว่าค่อยเป็นค่อยไปหรือว่าค่อนข้างมีความจำกัด เพราะว่าก็ยังมีประเด็นลบเดิมๆที่ยังคงครอบงำตลาดอยู่และมีความไม่แน่นอนอยู่ที่ต้องการการจับตามองนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของประเด็นความสัมพันธ์ของสหรัฐแล้วก็จีนนะคะ ซึ่งเราให้น้ำหนักค่อนข้างมากนะคะ ว่าเป็นประเด็นที่มีความไม่แน่นอนสูง แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นหลักในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้านะคะ อย่างตัวล่าสุดเนี่ยสหรัฐมีการนัดประเมินข้อตกลงทางการค้ากับจีนนะคะ โดยผู้แทนการค้าของสหรัฐเนี่ยก็เตรียมที่จะพบกับรองนายกรัฐมนตรีจีนนะคะ เพื่อที่จะประเมินความคืบหน้าของข้อตกลงในเฟสแรกที่ทำไปตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็นัดกันวันที่ สิบห้า สิงหาคมก็จะประมาณปลายปลายสัปดาห์หน้านะคะ แต่ว่าถ้าเรามา track ตัวข้อมูลเรื่องของการปฏิบัติตามข้อตกลงการค้าในเฟสแรกที่ตกลงกันไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าจีนเนี่ยก็มีอัตราเรื่องของการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเนี่ยค่อนข้างต่ำกว่า ที่ได้ลงนามสัญญากันเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่า มูลค่าสินค้าที่จีนต้องนำเข้าจากสหรัฐที่มีการลงนามสัญญากันเอาไว้ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสองเจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยเมื่อปิด ครึ่งปีก็คือสิ้นเดือน มิถุนายนเนี่ยจีนนำเข้าได้เพียงประมาณสี่ประมาณ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องต้องจับตาดูนะคะว่าการพบกันครั้งนี้เนี่ยจะมีการรีวิวกันอย่างไรบ้างนะคะสำหรับตัวผู้แทนการค้าสหรัฐที่พบกับรองนายกรัฐมนตรีของจีนนะคะ ก็ถ้ายังตกลงกันไม่ได้เนี่ยหรือไม่มีการขยายข้อตกลงหรือว่ามีการรีวิวหรือว่าปรับตัวข้อตกลงเนี่ยตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะที่สหรัฐเนี่ยจะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อล้มดีลในเฟสถัดไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ค้างคาที่น่าติดตามและน่าสนใจมากนะคะสำหรับความสัมพันธ์สหรัฐจีนที่ตอนนี้เรามองว่าค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะส่วนประเด็นที่สองนะคะก็คงจะเป็นประเด็นในเรื่องของการแพร่ระบาดระลอกสองในหลายๆประเทศของตัวโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งก็ยังคงต้องติดตามในในรัฐหลักๆนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มมีบางรัฐในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็อาจจะมีการเสนอว่าขอให้มีการล็อกดาวน์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่ถึงหก สัปดาห์อย่างเช่นมินนิอาโพลิสนะคะก็ขอ ล็อกดาวน์ประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์นะคะเพื่อควบคุมการระบาดเพราะว่ามีมุมมองว่าถ้าถ้าปล่อยไปเนี่ยธุรกิจต่างๆเนี่ยจะพากันล้มละลายกันทั้งหมดนะคะแต่ว่าถ้ายอมเจ็บ แล้วก็ล็อกดาวน์กันไปบางช่วงเพื่อควบคุมตัวสถานการณ์เนี่ยยังมีโอกาสพลิกฟื้นของตัวเศรษฐกิจได้นะคะแต่ว่าตัวประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ยค่อนข้างให้คอมเมนต์ที่ชัดเจนนะคะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องของมาตรการในการกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าถ้าสถานการณ์ไม่ถึงขั้นที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยคิดว่าตัวประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยน่าจะยืนตัวคำที่บอกว่าล็อกดาวน์จะไม่กลับมาแน่นอนนะคะสำหรับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตรงนี้ก็คิดว่าถือว่าเป็นสถานการณ์ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของ การคลี่คลายของสถานการณ์นะคะแล้วก็การระบาดในระลอกที่สองนะคะของตัวโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเป็นประเด็นที่ค้างคาสำหรับตลาดที่ยังคงครอบงำน่าจะทำให้ upside ของตลาดที่เกิดขึ้นในระหว่างทางเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ยังมองธีมภายในของเราน่าจะมีความโดดเด่นกว่าก็ยังให้น้ำหนักกับเรื่องของตัว earning play นะคะแล้วก็ตัวปันผลนะคะสำหรับ portfolio model ของเรานะคะเมื่อวานนี้เราสวิตช์ออกจากตัว ที แคป นะคะตัดขาดทุนไป สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเรายังคงถือตัว จี พี เอส ซี นะคะแล้วก็ตัว เอส เอฟ ไว้นะคะส่วนตัว technical pick วันนี้สามตัวนะคะเราเอ่อเลือกตัว เอส โอ K-Bank แล้วก็ เอส พี อาร์ ซี เข้ามานะคะ
ก็เป็นคาดการณ์ผลประกอบการของตัว บี เอ็ม นะครับก็คาดกำไรในไตรมาสสองเนี่ยจะลดลงมีนัยสำคัญนะครับโดยกำไรจะลดลง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับเหลือประมาณ แปดสิบสอง ล้านนะครับ ก็เป็นผลกระทบจากการระบาดของตัวโควิดนะครับที่ทำให้ผู้ใช้ทางด่วนนะครับแล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยมีการปรับตัวลงนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็คาดว่ารายได้รวมนะครับจะปรับตัวลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไปอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านนะครับต้นทุนรถไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากเขามีการเปิดใช้หัวลำโพงหลักสองเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสอง แล้วก็ท่าพระเตาปูนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสาม นะครับแต่ต้นทุนบางส่วนก็จะถูกชดเชยจากต้นทุนทางด่วนที่ลดลงนะครับหลังจากต่อสัญญาทางด่วนเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสาม นะครับอีกทั้งในไตรมาสนี้จะมีการบันทึกนะครับเงินปันผลจากตัว ที ที ดับเบิลยู แล้วก็ตัว ซี เค พี เข้ามาราว สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับดอกเบี้ยจ่ายจะสูงขึ้นนะครับเนื่องจากการลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายนะครับแล้วก็ในไตรมาสนี้เนี่ยจะไม่มีกำไรจากการปรับมูลค่าเงินลงทุนในตัว ที ที ดับเบิลยู เอ่อเหมือนกับปีก่อนที่ สองพันสาม ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะครับก็เลยทำให้เมื่อเทียบ year on year เนี่ยกำไรก็จะลดลงค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับในครึ่งปีหลังนะครับแนวโน้มดีขึ้นนะครับหลังจากผู้ใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ทางด่วนเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะฮะซึ่งเป็นผลมาจากการปลดล็อกนะครับในเฟสต่างๆทำให้ผู้ใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ทางด่วนกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นนะครับซึ่งรายได้ที่ฟื้นตัวดีขึ้นเนี่ยมองว่าจะช่วยชดเชยต้นทุนจากการเปิดรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายได้มากขึ้นนะครับโดยที่ทางด่วนผลประกอบการก็จะดีขึ้นนะฮะเนื่องจากตัวต้นทุนที่หายไปนะครับแล้วก็ยังจะมีเงินปันผลของ ที ที ดับเบิลยู เข้ามาในครึ่งปีหลังอีกนะครับ จากผลกระทบของตัวโควิดที่ดูจะหนักกว่าที่คาดเอาไว้นะครับเราก็มี แนวโน้มจะปรับประมาณการอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังงบไตรมาสสองนะครับออกแล้วก็หลังการประชุมนักวิเคราะห์นะครับเพื่อให้เห็นมุมมองของ บี เอ็ม ต่อการฟื้นตัวนะครับเพื่อจะปรับประมาณการไปใช้ในปีหกสี่นะครับเรายังคงราคาพื้นฐานปีหกสามที่ สิบจุดสองศูนย์ บาทไว้ก่อนนะครับราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาก็ทำให้มีอัพไซด์เพิ่มขึ้นนะครับเราก็ปรับคำแนะนำขึ้นมาเป็นซื้อนะครับจากเดิมให้ทยอยซื้อนะครับ
ค่ะต่อที่ Jubilee นะคะกำไรในช่วงของ สอง คิว หกสาม นะคะทางฝ่ายก็คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านบาทนะคะหดตัว ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะหลังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะที่ส่งผลต่อการปิดสาขานะคะซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเป็นเวลากว่า สี่สิบห้า วันนะคะและถึงแม้จะกลับมาเปิดได้ตามปกติตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาแต่แนวโน้มยอดขายก็ยังไม่ดีเท่ากับช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ค่ะส่วนช่องทางออนไลน์นะคะแม้จะโตเด่นขึ้นนะคะแต่สัดส่วนรายได้ยังไม่มากนะคะคือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจึงไม่สามารถชดเชยยอดขายรวมที่หายไปได้นะคะ ขณะที่การจัดงาน Mid Year Sale นะคะซึ่งปกติจะจัดทุกเดือนมิถุนายนนะคะก็ได้ถูกเลื่อนออกไปนะคะจัดในช่วงของไตรมาส สาม คิว หกสาม ซึ่งก็ได้จัดไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ เดือน เจ็ด ถึงสอง เอ่อ สอง เดือน แปด นะคะทั้งนี้นะคะจากปัจจัยข้างต้นนะคะทางฝ่ายก็คาดจะส่งผลต่อยอดขายลดลงนะคะ ห้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ หากกำไร สอง คิว หกสาม นะคะเป็นไปตามคาดนะคะถึงแม้จะคิดเป็นเพียงแค่ สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการกำไรทั้งปีที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทนะคะแต่ทางฝ่ายก็คาดว่าผลดำเนินงานครึ่งปีหลังนะคะจะช่วยเติมเต็มได้นะคะจากกิจกรรมการตลาดเพื่อกระตุ้นยอดขายแล้วก็การจัดงานใหญ่ประจำปีนะคะรวมถึงการรักษาความสามารถทำกำไรทั้ง Gross Margin แล้วก็ Net Profit Margin ได้นะคะ อย่างไรก็ดีค่ะทางฝ่ายปรับลดคำแนะนำเป็นถือนะคะหลังราคาหุ้นก็เต็มมูลค่าพื้นฐานแล้วนะคะอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทนะคะโดยคาดบริษัทจะมีการจ่ายปันผลครึ่งปีแรกนะคะที่ ศูนย์จุดสองสาม บาทต่อหุ้นนะคะคิดเป็น Dividend Yield ราว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ต่อไปชัวตัวชอการช่างนะครับ quarter นี้ผู้รับเหมาส่วนใหญ่จะงบไม่ค่อยดีนะครับชอการช่างก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราคิดว่าจะมีกำไรค่อนข้างบางนะครับ คาดกำไรสามสิบห้าล้านนะครับลดลง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหตุผลก็คือเป็นช่วงต่อของงานนะครับตอนนี้มีงานในมืออยู่ สามหมื่น ล้านนะครับแต่ใน สามหมื่น ล้านนี่ส่วนมากจะยกไปรับรู้รายได้ในปีหน้าและปีถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเหลือน้อยมากนะครับ งานในมือของเขาก็มีคุณภาพอย่างคือเขารักษามาร์จิ้นไว้ได้นะครับ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้กำไรลดลงเยอะคือบริษัทร่วมของเขานะครับ บี เอ็ม หรือว่า ซี เค พี บี เอ็ม ก็โดนโควิดนะครับ ซี เค พี ก็ระดับปริมาณน้ำเนี่ย ค่อนข้างต่ำนะครับทำให้มาปั่นไฟแล้วก็ขายไฟสร้างรายได้ได้ต่ำนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์น้ำเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูในทรงของกำไรเนี่ยในครึ่งปีหลังนะครับก็คิดว่าทรงของบริษัทร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ซี เค พี จะค่อยๆดีขึ้นสำหรับในแง่ของรายได้นะครับปีนี้ก็น่าจะลดลงนะครับปีนี้กำไรก็ไม่น่าจะมีดีอะไรนะครับเพราะยังขาดแรงหนุนทางด้านงานใหม่ๆนะครับเราก็คิดว่าปลายปีนี้น่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาทั้งในประเทศและต่างประเทศจะช่วยหนุนหนุนทำให้กำไรปีหน้าเนี่ยคิดว่ากำไรปีหน้าน่าจะกลับมา turnaround ได้นะครับด้วยการฟื้นตัวของบริษัทร่วมทั้งสองอัน บี เอ็ม และ ซี เค พี นะครับถ้ามองยาวๆดูธีมยาวๆดูธีม ในแง่ของเอ่อ domestic นะครับหรือว่าการที่จะประมูลของภาครัฐก็คิดว่าครม.ที่ปรับใหม่นะครับก็น่าจะมีนโยบายที่เร่งตัวขึ้นนะครับในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้ายังแนะนำซื้อในตัวชอกันช่างนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทนะครับ สำหรับ สำหรับประเด็นสำคัญและข่าวในวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ